สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมิวกี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาอั่นแกงเห็ดสดน้ำร้อนๆพี่น้องแกงเห็ดปวกเนาะ บรรยากาศเย็นๆหนาวๆสิพี่น้องเอ้ยคิดอยากไปว่าสดน้ำร้อนๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ค่ะมาลงมือแกงเห็ดปวกเนาะเห็ดก็สิเป็นเห็ดที่แม่น้องแพรวเพิ่น เฮ็ดฟรีซเข้าตู้เย็นไว้แหละพี่น้อง เข้าช่องฟรีซไว้แหละ นี่เด้พี่น้องก็ยังบ่หลายดอกเนาะเห็ดเพิ่นก็ยังประมาณ ยังในตู้จักจักถุงก็บ่รู้ถุงหนึ่งสองถุงนี่มั้งเห็ดปวกแล้วก็เห็ดขมเนาะ เพิ่นหาเข้าไว้ว่ามันออกหลายว่าหั้นนั่นล่ะ มีเห็ดเผิ้งปนนำแล้วก็ เห็ดดินเห็ดหญ้าพี่น้อง เห็ดระโงกก็มี แต่บิดว่าสิแกงเห็ดเผิ้งขมบัดนี้ บ่าวลาวกับบ่าวจอนเพิ่นว่าให้แกงเห็ดปวก ก็เลยมาแกงเห็ดปวกพี่น้องมื้อใหม่จั่งสิแกงเห็ดขมกินเนาะ บ่ฮอดยามแล้งยามหลอกดอกพี่น้องเบิดตั้งแต่ยามนี้แหละเนาะ มันกำลังละลายบัดนี้ข้อยก็สิตำบักพริกใส่ลงไปพี่น้องบ่มีผักอันใบติ้วเนาะบ่ได้เอามาก็เลยใส่ใบชะมงลงไป หนาวเอาเสื้อยาวมาใส่พี่น้องหนาว สาวมิวกี้ก็นอนคราวเดียวตื่น ได้ดอกสิบนาทีตื่นแล้วพี่น้อง ตำบักพริกใส่ก่อน สาวมิวกี้นะพ่อเพิ่นเบิ่ง หม้อพดค่ะพี่น้อง จักหน่อยจังใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะ มีเห็ดอย่างอื่นปนอยู่เล็กน้อยนี่เห็ดเผิ่ง พอดีใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วพี่น้อง ว้าวโตอายควันขโมงเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันซีมซ้ำ ซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้องใส่ผักลงไปก็มัน ไอ้ตู่มันแห้งพี่น้อง แต่ก็มีโตดิบน้ำน้อยหนึ่งก็อยากแห้งไว้แล้วแหละ ไปนากะบ่ได้เอามาเนาะลืม น่าจะพออยู่มั้งอีตู่ แกงเห็ดขาดบ่ได้ก็คือมีผักอีตู่แล้วพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วมันก็หอมกลุ่มแล้วเนาะ ว้าวตู้มาเด้อพี่น้อง วางเห็ดออกหลายๆว่าหันเคยกินบ่ได้เคยกินได้แล้วคักบัน ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเห็ดปวกปีเนาะ เห็ดปวกจิกวางมันออกอันเห็ดปวกอันเอาดอกมันบ่ค่อยใหญ่เด้พี่น้อง มีดอกใหญ่ดอกน้อยเลยอ้าว สดน้ำมันร้อนมือฝนตกดินแล้วเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือแล้วพี่น้องก็กินผู้เดียวก่อนเนาะก็คนอื่นเพิ่นกินน้ำลังบ่จอยเพิ่นคา เบิ่งมิวกี้อยู่พอดีข่อยกินแล้วจังให้เพิ่นมากินเนาะ ในหม้อยังอยู่มาเด้อพี่น้อง ของกินเฮามื้อนี้ก็ มีแกงเห็ดมีหมกหน่อไม้ไม้แม่อันแม่เพิ่นหมกมาแต่นาให้พี่น้องเลย แจ่วหมกพริกหน่อไม้ไล่ต้มพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินนำกัน ได้กินของหมักแซ่บหลายพี่น้อง ดอกใหญ่ก็มีได้อพี่น้อง เฮ็ดอื่นๆเพิ่นบ่ค่อยมักบ่จอนเฮ็ดปวกเพิ่นมัก บ่าวลาวเพิ่นก็จะกินเห็ดปวก เห็ดเขาเห็ดขมบ่ปานใดเนาะกิน เห็ดผึ้งก็มีเนาะ นี่เป็นเห็ดดินเห็ดหญ้า พัดกันเบิ่งเมื่อกี้ ก็ไม่ได้เพิ่นอยู่เพื่อนแล้วก็ ก็ได้มีผู้เปลี่ยนนะเนาะบ่ได้บ่าวจอนมาอยู่กะ มีของกินอยู่กะเฮ็ดกินบ่ได้บ่ว่าง มุกหน่อไม้หอมๆเนาะ ตกแต่เช้าข้าวปั้นมีคนอยู่กะ เจียวหมักพริกใส่หมักนาว บีบหมักนาวหอมๆ กินกับหน่อไม้ต้มเข้ากัน หน่อไม้ไหลเนาะ เราแพนกับเดียวคนกินน้ำลังเนาะ นอนห่มผ้าอยู่คือสิคัก ลูกสาวก็อยากนอนนะให้ สดน้ำโกโก้พี่น้องเอ้ย นี่แต่ดอกจุ่มๆพี่น้อง ตอนคลอดลูกใหม่ๆพร้อมลงพร้อมลง วันนี้ เริ่มอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแล้วท้อง ค่อยฮะ เป็นคนที่กินข้าวแซ่บ กินได้ทุกอย่างคือเดือนนี้นะคะ กินข้าวแซ่บนะ เริ่มที่อ้วนขึ้นอีกแล้ว บางตอนคลำของกินหันก็ที่แบบเอากินบ่ได้ บ่ได้หลายอย่างคือแบบตอนนี้ก็สิพร้อมลง จังหน่อยยันอ้วนช้ำเก่าอยู่บางหันก็เฮิงนั่นแหละ
โอ้ย
ให้มิวกี้แก้วเฉพาะมิวกี้อย่างกับปั้นชัดตา <laughs> นอนกลางคืนพี่น้อง นอนกลางคืนนั่น เดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มแบบว่านอนกับพื้นน้ำได้ได้แต่หัวแรงค่ะนอนนอนอยู่อู่
ไม่ได้เลย
เวลาเพิ่นนอนได้ตื่นหนึ่ง นอนกับพื้นแน่นอนอยู่อู่แน่เดี๋ยวนี้เริ่มแบบ ถ้าเพิ่นบนยอมนอนพื้นจังให้เพิ่นนอนอยู่อู่เนาะ กลางคืนน่ะนะ เอากับพื้นหันมาเพิ่นบิดคิงกับปั้นชัดตาพอเพิ่นเบิดแฮง ให้ไรเมื่อกี้ว่ากับปั้นชัดตาเลย จะหิวแล้วบ่เลยค่ะ พอน้องแพ้กันเดี๋ยวเพิ่นยังกินน้ำลังเนาะ ยังหม้อน้ำลายอยู่พี่น้อง
กินดีๆนะเฮ้ย นะฮะ
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ข่อยก็กินอิ่มแล้วเนาะวันนี้จะไปเปลี่ยนให้ บอจอนเพิ่นมากินพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้สนิทกันเด้อแกงเห็ดปวกกะแซ่บหลายพี่น้องได้กินของหมักเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง